เคยขาดทุนจนเกือบเลิกแต่วันนี้กำไรหลักล้านเพียงแค่เปลี่ยนวิธีคิด คุณเคยรู้สึกแบบนี้ไหม ขาดทุนซ้ำๆจนท้อใจอยากจะเลิกเทรดแถมยิ่งพยายามกู้คืนกลับมา ยิ่งขาดทุนหนักขึ้นไปอีก รู้สึกว่าตัวเองโง่เพราะพลาดซ้ำๆแบบเดิมๆ อิจฉาคนอื่นที่เทรดแล้วได้กำไร ทุกๆวันเนี่ยครับที่เปิดพอร์ตมาเนี่ยเจอแต่ตัวแดงทั้งนั้นเลย หัวใจเราเนี่ยเห็นพอร์ตแล้วแทบสลาย เราเคยถามคำถามนี้กับตัวเองไหมครับว่าทำไมคนอื่นเทรดแล้วได้กำไร แต่ทำไมเรากลับทำไม่ได้เสียที ซึ่งความจริงที่น้อยคนจะรู้นั่นก็คือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของคนที่ประสบความสำเร็จ เขาไม่ได้เก่งกว่าคุณแต่พวกเขาแค่รู้วิธีการที่ถูกต้อง ซึ่ง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของปัญหานั้นนะครับไม่ใช่เพราะเราไม่เก่ง แต่เป็นเพราะความพ่ายแพ้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด มันคือการยอมแพ้ให้กับตัวเอง ยอมแพ้ให้กับความกลัวนั่นเองเพราะเมื่อเรากลัวตกรถเราก็มักจะวิ่งไล่ตามราคา หรือเมื่อเราหวังอยากจะรวยทางลัด หรือมีความโลภที่อยากจะกู้การขาดทุนให้กลับมาไวๆ เราก็มักจะเพิ่มวงเงินให้เกินตัว หรือที่เราเรียกมันว่า overtrade นั่นเอง และเมื่อเราใจร้อน หรือว่าอยากคืนทุนเร็วๆ เราก็จะเทรดถี่จนมากเกินไป ซึ่งถ้าใครเป็นแบบนี้นะครับครูพี่พงศ์มีวิธีแก้ไขมาบอกที่บอกเลยครับว่ามันได้ผลดีมากๆ ซึ่งวิธีการแก้ไขนี้มันคือระบบที่เรียกว่าระบบ หนึ่ง สอง สาม นั่นเอง ซึ่งมันจะเปลี่ยนทุกๆ ความผิดพลาดให้เป็นบทเรียนอันล้ำค่า และจะเปลี่ยนทุกคนที่ขาดทุนให้กลับมามีกำไรได้ มาดูกันครับทุกคนว่ามันเป็นยังไง ขั้นตอนที่ หนึ่ง ใน หนึ่ง เดือนแรกมันคือการเริ่มต้นอย่างมั่นใจ หรือว่าคือการฟื้นฟูความมั่นใจ ด้วยการเทรด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของพอร์ตต่อครั้ง เทรดตามแผนตามระบบที่เราเรียนรู้มาเท่านั้น โดยมีเป้าหมายกำไรเพียงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ต่อวัน หรือว่ามันคือการที่เราเริ่มต้นจากการที่เรามีเป้าหมายเล็กๆกำไรเพียงแค่ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย บาทต่อวันเท่านั้น ให้เราบันทึกผลการเทรดทุกวันนะครับ มันคือการจดบันทึกทุกๆการเทรดเพื่อให้เราได้เรียนรู้และพัฒนา ถ้าทำได้ต่อเนื่องนะครับ และสิ้นเดือนมีกำไรเราจะไปขั้นตอนที่ สอง กันต่อ แต่ถ้าสิ้นเดือนผลประกอบการยังติดลบอยู่ เราจะต้องกลับไปเริ่มต้นนับหนึ่งจากขั้นตอนที่หนึ่งใหม่อีกครั้ง ขั้นตอนที่ สอง ใน สอง เดือนถัดมา คือการค้นพบตัวตนและสร้างระบบของคุณเองได้ วิเคราะห์จุดแข็งว่าเราเทรดได้ดีในช่วงเช้า ช่วงบ่ายหรือว่าช่วงเย็น หาสไตล์ที่ใช่ เช่น day trade หรือ swing trade ที่มันเหมาะกับเรา เรียนรู้นิสัยการเทรดของตัวเอง ทำซ้ำอย่างได้ผล หากเราเจอวิธีที่ดี ให้เรากลับไปทำซ้ำอย่างมีวินัย ขั้นตอนที่ สาม ใน สอง เดือนสุดท้ายนี้นะครับ มันคือการขยายผลสู่ความสำเร็จที่ยั่งยืน ให้เราเพิ่มขนาดทีละนิดนะครับ จาก หนึ่งเปอร์เซ็นต์เป็น สองเปอร์เซ็นต์ของพอร์ตอย่างมั่นใจ ขยายเป้าหมายจาก หนึ่งเปอร์เซ็นต์เป็น สอง หรือ สามเปอร์เซ็นต์ต่อวัน สร้างความสม่ำเสมอ นั่นคือการทำกำไรได้อย่างต่อเนื่องในทุกๆเดือน ซึ่งในแต่ละขั้นตอนนะครับ เราจะมีกฎเหล็กด้วยกันอยู่ สาม ข้อ มาฟังไปพร้อมกันครับว่ามีอะไรบ้าง ข้อแรกเลยนะครับ ห้ามเราเทรดในวันที่เราอารมณ์ไม่ดี ข้อ สอง ครับ ห้ามแก้มือด้วยการเพิ่มวงเงินหรือว่า overtrade นั่นเอง ข้อสามนะครับ ห้ามเทรดเกินแผนที่เราวางเอาไว้ และมันก็มีสิ่งที่เราต้องทำทุกๆวันอยู่ด้วยกัน สาม อย่างนั่นก็คือ ข้อแรกนะครับ อารมณ์ก่อนเทรดให้เราฝึกให้คะแนนนะครับ ว่าก่อนเทรดเราให้อารมณ์ของเราเนี่ยระหว่าง หนึ่งถึงห้า เราให้กี่คะแนน ข้อสองครับจำนวนครั้งที่เราทำตามแผน และข้อที่สามครับคือบทเรียนที่เราได้จากการเทรดในวันนี้ที่เราเทรดไป ซึ่งถ้าหากเราทำตามได้นะครับ ผลลัพธ์ที่เราจะได้เห็นนั่นก็คือ ในเดือนที่หนึ่งนะครับเราจะเลิกกลัวการขาดทุน เราจะเริ่มควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ และเราก็จะเริ่มมีวินัยในการเทรดมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ต่อไปในเดือนที่ สอง และสามนะครับ เราจะเข้าใจสไตล์การเทรดของตัวเอง เราจะมีระบบที่เหมาะกับตัวเอง และเราจะเริ่มมีกำไรที่อย่างสม่ำเสมอ และในเดือนที่ สี่ถึงหก นะครับ เราจะมั่นใจในการตัดสินใจของตัวเองมากขึ้น พอร์ตเราจะเติบโตอย่างมั่นคง และเราจะสามารถส่งต่อและสอนคนอื่นได้ ถ้าหากใครพร้อมนะครับ เรามาเริ่มต้นกันตั้งแต่วันนี้เลยนะครับ แต่ก่อนที่จะเริ่มต้นอยากให้ทุกคนทำตามนี้ก่อนครับ ข้อแรกเลยก็คือให้เราลืมเรื่องการขาดทุนออกไปให้หมดเลยนะครับ set zero ใหม่กันตั้งแต่วันนี้ ข้อที่สองนะครับ เริ่มต้นเพียงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของพอร์ตเท่านั้น ถือว่าเป็นการฝึกอย่างใจเย็นๆ และข้อที่สามนะครับให้เราฝึกบันทึกจดบันทึกการเทรดทุกๆวัน และข้อสุดท้ายนะครับ ข้อที่สี่คือการอดทนทำตามแผนให้ได้ในทุกๆวันจำไว้นะครับทุกคนเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จไม่ใช่คนที่ไม่เคยเทรดแล้วขาดทุน แต่เป็นคนที่ลุกขึ้นมาจากการเรียนรู้ความผิดพลาดของตัวเองนั่นเอง จากคนที่เคยขาดทุนแทบล้มละลาย วันนี้ครูพี่พงศ์สามารถพลิกชีวิตกลับมามีกำไรหลายล้านได้ บอกเลยนะครับทุกคนมันไม่ใช่เพราะว่าโชคช่วย มันเป็นเพราะการเปลี่ยนวิธีคิด และเราแค่มีเพียงระบบที่ใช่สำหรับเรา วันนี้คุณจะเลือกอะไรครับ จะทนอยู่กับความเจ็บปวดเดิมๆหรือว่าเราจะลองเปลี่ยนตัวเอง ด้วยระบบที่พิสูจน์แล้วจริงๆว่ามันได้ผล อย่าลืมแชร์ความคิดเห็นของคุณที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆคลิปถัดไปนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ